Ragnarok M Classic Collab กับ DunMaChi มีของแจกอะไรบ้าง ของชิ้นไหนจำเป็นจะต้องมี คลิปนี้มีคำตอบ
เบื่อไหมกับปัญหาเปิดเกมฟาร์มทิ้งไว้แล้วเครื่องร้อน เปลืองแบตเกมกระตุก หรือจะออนไลน์หลายจอก็ทำไม่ได้ ปัญหาเหล่านั้นจะหมดไป เราขอแนะนำ LD Cloud แอปพลิเคชัน Cloud Phone ที่ทำให้คุณเล่นเกม ฟาร์ม หรือลงดันได้อย่างต่อเนื่องตลอด 24 ชั่วโมง โดยไม่เปลืองแบต และไม่ใช้ทรัพยากรเครื่องของคุณเลย จะเปิดกี่จอก็ได้ สลับไปมาก็ไม่ค้าง ไม่ต้องกลัวเครื่องร้อนหรือเกมกระตุกอีกต่อไป และที่สำคัญตอนนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษให้คุณได้เลือกใช้มากมาย ลองเลย LD Cloud ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้
โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูกิจกรรม Collab ใน Ragnarok M Classic กันนะครับ ว่ามีกิจกรรมอะไรบ้าง มาเริ่มที่กิจกรรมแรกนะครับ จะเป็นการต่อจิ๊กซอว์โดยการให้เราทำภารกิจนะครับ แล้วก็จะได้รับกล่องตรงนี้เนาะตามวันและเวลาที่กำหนดเลยครับ ก็จะต่อจิ๊กซอว์ตรงนี้เนาะ กิจกรรมที่ 2 จะเป็นกิจกรรมเป็นแพ็คนะครับ เป็นแพ็คเนาะ ให้เติมโดยครั้งแรกเนี่ย ที่เราเข้ามาจะได้รับฟรี 5 เม็ดเนาะ เป็นหินวิเศษครับ แล้วก็มีแพ็คให้ซื้อเป็น 4.99 จะได้หินวิเศษทั้งหมด 15 ก้อนนะครับ แล้วก็แพ็ค 9.99 นะครับ จะได้ของตามนี้เลย แล้วก็เป็นแพ็ค 17.99 นะครับ จะได้หินวิเศษ 50 ก้อน แล้วก็แพ็ค 45.99 นะครับ จะได้เป็นตัวหินตีบวกการ์ดนะครับ แล้วก็ 89.99 เนี่ย จะได้เป็นสัตว์ขี่มิโนรัสเนาะ ซึ่งเท่มากๆทุกคน น้องแบบดูกำยำเท่มากนะ ในส่วนที่ 2 นะครับ ตัวเกมจะขายตัวแฟชั่นในการ collab นะครับ ก็จะมีส่วนหัวเนาะ ส่วนหัว แล้วก็มีส่วนทรงผม ก็จะใช้เม็ดหินวิเศษที่แจกมา แล้วก็มีขายเป็นแพ็คเมื่อกี้นะครับ แล้วก็มีชุดแฟชั่นด้วยนะครับ ทั้งหมด 3 ชุดเนาะ ชุดแฟชั่นสวยมากนะครับ ราคา 80 หินวิเศษนะครับ ในส่วนของชุดแฟชั่นเนาะ แล้วก็จะมีการ์ด collab มา 2 ใบครับ การ์ดไอซ์เนี่ยจะเป็นการ์ดที่ใส่ส่วนเสื้อครับ จะเพิ่ม Final Damage 10% แล้วก็หลังจากMovie Speed 100 เนี่ย ถ้าเกิน 100 แล้วอะ ทุกๆ 10% ของ Movie Speed จะได้ Final Damage 1% ก็คือสมมุติเรามีMovie Speed 110 เราก็จะได้ Final Damage 1% เนาะ เพิ่มสูงสุดได้ 15% นะครับ แล้วก็การ์ดตัวนี้สามารถอัปเกรดบวก 5 ได้ด้วย แล้วก็การ์ดเบลนะครับการ์ดเบลเนี่ยจะเพิ่ม luck บวก15เมื่อหัวเครื่องประดับมี refine บวก1จะก็คือทุก refine เนาะจะบวก luck 3ครับ เมื่อใช้ skill เวทมนต์โจมตีมีโอกาส 10% ที่จะ critical สร้างความเสียหายเวทมนต์ crit damage 150% เนาะก็ทุกๆ luck 6 เพิ่ม 1% ของความเสียหายเวทจาก crit damage อันเนี้ยส่วนใหญ่ผมมองว่าน่าจะเอาไปฝากเนาะเพราะว่าฝากเนี่ยทุกๆ 2% crit damage เนี่ยจะเพิ่ม 1% crit damage ครับซึ่งมันดีมากในการฝากเนาะการ์ดเนี่ยก็ใช้ตัวหินวิเศษจำนวน 600 ก้อนนะทุกคนซึ่ง 600 ก้อนเนี่ยได้มาจากไหนบ้างก็เมื่อเราคุยกับ NPC ตัวนี้จะได้ฟรีมา 5 ก้อนเนาะแล้วก็กิจกรรมเมื่อกี้ได้มาอีก 5 ก้อน ก็จะกลายเป็น 10 ก้อนนะครับก็จะกลายเป็น 10 ก้อนเนาะแล้วก็จะมีหินวิเศษที่ลดราคาอีก 10 ก้อนครับตรงนี้เราก็มาซื้อเนาะซื้อไปเนาะก็จะได้ 10 ก้อนครับในราคา 2,600,000 เนาะแล้วก็จะมีถ้าไม่พอเราก็ต้องมาซื้อตรงนี้ครับก้อนละ 328,000 นะครับถ้าเราจะเอาการ์ดไอซ์หรือเบลเนี่ยเราจะต้องใช้เงินเท่าไหร่ตอนนี้เรามีอยู่ 20 ก้อนเราก็ขาด 580 ก้อนใช่ไหมครับก็จะเป็น 190M 190 กับอีก 240,000 นะทุกคนก็จะทีนี้เรายังขาดตัวแกมดัตเนาะตัวแกมดัตไม่แน่ใจว่าผมมีหรือเปล่านะเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะครับแกมดัตเนี่ยเราได้มาจากการย่อยการ์ดเนาะการ์ดเนี่ยในราคาเซิร์ฟของเราเนี่ยประมาณ 16M นะไม่แน่ใจว่าตอนนี้ติดประมูลไปแล้วหรือยังเนาะไม่แน่ใจว่าตอนนี้อาจจะติดประมูลไปแล้วอะตัวนี้เนาะแกมคิตตันเนาะไม่ใช่แกมดัตนะแกมคิตตันนะทุกคนจะต้องใช้อีก 12 อันเท่ากับถ้าเราจะซื้อการ์ดตัวนี้เราจะต้องใช้เงินทั้งหมด 190M แล้วก็การ์ดอีก 12 ใบ 12 ใบตีไป 16M แล้วกันทุกคนก็จะเป็น 192M บวกกับ 190 เนาะก็จะเท่ากับ 382M โดยคร่าวๆนะโดยประมาณนะครับการ์ดใบนี้เราจะต้องเตรียมเงินไว้ประมาณ 382M ถ้าใครไม่ได้มีของเตรียมไว้เลยแต่ถ้าใครมีตัวหินนี้เตรียมไว้ก็เตรียมไว้ 190M เนาะสำหรับการ์ดนะครับส่วนแฟชั่นนี่ก็ต้องเตรียมไว้ด้วยนะทุกคนเพราะว่ามันก็น่ารักสวยมากยังไงผมว่าไม่ควรพลาดเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับการ collab ของ Ragnarok M Classic เนาะมีเพื่อนๆท่านไหนเล็งชุดแฟร์ตัวไหน หรือว่าอยากได้การ์ดใบไหนฝากคอมเมนต์แล้วก็กดไลค์กดติดตามแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ